ก็ยังทยอยเข้ามานะครับที่ไอโมบาย ปฐมชัยจะเปิดครับ ผสมใจหยอดเข้ามาได้โขงลูกนี้ก็หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหขึ้นนำครับสมปองสอนแหลม
ดูจังหวะโอ้โหไปตัดหน้าถึงบอลได้ก่อนดิโอโก้นะครับตัวคุมเสาแรก
เควินขยับมาเปิดเสาแรกต้องเคลียร์มาได้กับดิโอโก้แต่ว่าจับได้อากะใส่นะครับยิงเลียดมาแล้วครับโดโอ้โห สองศูนย์ครับ มาตรงนี้ผ่าไปหมดเลยครับและเป็นประตูขึ้นนำห่างเลยครับของราชบุรีบอลเอฟซี
ราชบุรี ดูจังหวะทะลุขึ้นมาตรงนี้ คือมีผู้เล่นของราชบุรีในยืนล้ำหน้าอยู่ก็โอ้โหตรงนี้ปล่อยลอดขาซะด้วยโอ้น่าสนใจนะครับ
อืมใช่ใช่
ว่าไปอยู่ในแนวที่มีส่วนต่อการบังผู้รักษาประตูด้วยเหมือนกันแต่ผู้ตัดสินให้นะครับ
ชิติพัทธ์เข้าในปลายจักรพันธ์จักรพันธ์เรียดมาไม่ถึง DIOGO เคลียร์ทิ้งก่อนเลยครับ อ่าครับเอซอมเบ้ มาให้อากะหยอดมาไม่ล้ำนะครับเอซอมเบ้ลากขึ้นไปได้เดียวแล้วหลอกหลอกแล้วหลอกอีกหลอกแล้วหลอกอีกไม่ได้ยิงเป็น สามศูนย์ ครับโอ้โห มาราชบุรีนำห่าง สามศูนย์ ครับยี่สิบนาทีบุรีรัมย์โดนไปสามลูกแบบนี้ดูอีกครั้งครับ
ออกตัวจากกลางสนามพอดีกับลายของบุรีรัมย์ไม่ล้ำหน้านะครับเกี่ยวหักหลังกรวิทย์แล้วก็ใจเย็นมากๆนะครับ ลากหนีศิวรักษ์ไปจนกระทั่ง หาช่องได้แล้วคราวนี้ตวัดอีกทีหนึ่งก็ไม่มีใครตามมาช่วยบล็อกได้ทันอีก
กรกฎครับจนมันเปิด กรกฎขยับมาแล้วเปิดโด่งขึ้นมาขึ้นโขกไม่โดนบอลแหมไปตกใส่เท้าโอ้โห เกือบเป็นเรื่องเหมือนกันครับตรงนี้ขึ้นมาข้างหน้าแม่นครับมาที่ DIOGO ดิโอโก้ตวัดเข้าไปแล้วก็ยิงลูกนี้ไปโดนครับโอ้โหแล้วเตะทิ้งมาได้ โกสกิ มาทีครับ ชาชาปัดมาให้ DIOGO ดิโอโก้ ดึงบอลไว้ DIOGO หลอกดึงรอบอลรอเพื่อนไหลนิ่มๆมาดึงไหลเข้ามาแล้วยิงลูกนี้ชาชาไล่มาแล้วครับหนึ่งประตูต่อสามโอ้โหถือว่าสุดยอดครับลูกนี้ แม่การประสานงานแล้วต้องชม DIOGO นะครับกับนฤบดินทร์นี่เข้าใจกันมากๆลูกนี้
ตอนนี้ ยี่สิบห้า นาทีที่ไอโมบายมี สี่ ประตูให้ชมมาแล้วนะครับหลัง เควินคราวนี้ไม่มีผู้ช่วยนะครับนี่เจอวิ่งอ้อมหลังไปแล้วแต่ว่าอากะไม่ยอมลงมาซ้อนด้วยครับนฤบดินทร์ก็เลยมีโอกาส เปิดแบบมีช่องให้เห็นชัดเจนนะครับแล้วบวกกับ ตรงชาชายืนนี่ตรงนั้นก็ ไปเสียสมาธิกันนะครับคุมไม่แน่นครับแล้วปล่อยให้แปลง่ายเลยอุกฤษพยายามช่วยแล้วนะครับ
ปั๊มไม่ได้ DIOGO DIOGO คลึงคลึงหลอกแล้วไหลมาชาชาจับแล้วยิงลูกนี้ปัดไม่ได้ครับโอ้โห ว้าลูกนี้
ในการเล่นเกมรับแบบ
เอาครับมงเช็ดเข้ามา สมปองดึงไว้สมปองล็อกย้อนมาอากะไม่ถึงครับโดนโกสกิดักไว้แล้วลุยเลยครับขึ้นมา DIOGO ดิโอโก้กระชากขึ้นมาเลยเจอเอกลักษณ์บังไว้ดิโอโก้ยิงเลยครับโอ้โหกริด ว่าล้มตัว รับไว้ได้ครับเกือบไปไปครับทางออกซ้ายไปเลย ทะลุขึ้นมากรกฎกรกฎถึงด้วยครับจากนี้ทางด้านบดินทร์ บดินทร์ยอดมาเดียวก็ขึ้นโค้งลูกนี้ก็ปัดไปได้ครับโอ้โห ว่า super save ครับอุกฤษ <laughs> เอาครับเปลี่ยนจุดเกวินยอดเรือไปลึกแล้วก็โขกลูกนี้มา
จะขึ้นฟาดก็ไม่ถึง
เปิดยาวมาเอ้าชาชายิงเลยครับลูกนี้ไม่ต้องกรอบโอ้โห ว่าเกือบจะได้ไล่มาสองสามครับไม่ได้ครับลูกนี้ เอาครับเล่นเกมขึ้นมาศิวรักษ์แล้วสิงห์ก็เป่าจบครึ่งแรกครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เปิดบ้านตามหลังราชบุรีมิตรผลเอฟซีอยู่หนึ่งรัวสาม
เป็นเกมที่สู้กันสนุกมากเลยทำให้เกมครึ่งแรกจบลงอย่างรวดเร็วด้วยนะครับ
เอาครับช่วงนี้เราชมกลับมาที่สนามไอโมบายสเตเดียมนะครับมาชมฟุตบอล TOYOTA THAI LEAGUE สองพันสิบเจ็ด กันต่อนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับครึ่งแรกสถานการณ์ไม่ดีครับตามหลังราชบุรีมิตรผลเอฟซีอยู่หนึ่งประตูต่อสามนะครับมาที่เควินใหม่เควินไปเปิดจังหวะแรกโยกนิดหนึ่งแล้วเปิดลูกนี้โขกไม่โดนครับโอ้โห เอาบอลยังไม่พ้นอันตรายขวาไว้ได้ครับ อืมจังหวะนี้อ่ะมาครับกรวิทย์ เปิดขึ้นไปครับกรกฎ พักอกให้แล้วพลิกได้ชาชายิงไม่ติดซ้ำอีกทีก็ติดครับโอ้โหไม่ได้โกซุกิ โอ้โหมันน่าจะสองสามแล้วครับแต่ไม่ได้ครับ
โอ้โหเกินไปครับลูกนี้อุกฤษ
โกซุกิดีดออกไปครับมาที่จักรพันธ์จักรพันธ์ต่อขึ้นไปดิโอโก้จะข้ามไม่ได้ดิโอโก้ยังแหมขึงได้ดีครับ ยังฝืนเอาไว้ได้เปิดเข้ามาแล้วชาชาจิ้มลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห สองประตูต่อสามครับเอาจนได้บุรีรัมย์
โอ้โหเนี่ยครับ น่ากลัวตลอดครับเวลาเข้าหาบอลของชาชาโคโยมากขึ้นอีกเยอะเลยครับ เหลือตามประตูเดียวแล้ว โอ้โหดูจังหวะ เบียดกับอภิวัตเข้ามาแล้ว สะกิดนิดเดียวครับผ่านมือของอังกฤษเข้าไปได้
เจอบอลแบบนี้อุกฤษก็มาไปไม่เป็นเหมือนกันครับไล่มาแล้วสองต่อสาม โอ้โหเอาครับขึ้นมาแล้วกรกฎบอมยาวขึ้นไปครับพวกนี้ดังพักได้เดียวโก้เดียวโก้หลุดเข้ามาเดียวโก้หลุดแล้วเดียวโก้ยิงไม่ติดเดียวโก้ยังมีโอกาสไหลหนีอุกฤษแล้วอุกฤษออกไปออกไปออกไปเล่าแล้วไปเสียบโอ้โห โดนเลยครับอุกฤษโอ้ไปหลงเหลี่ยมแล้วโดนจุดโทษแล้วไปเหลืองครับ อ่าครับ <coughs> DIOGO โอกาสลุ้นตีเสมอ ขยับเข้าไปแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับสามประตูต่อสามครับ บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับไล่ตามตีเสมอราชบุรีมิตรผลเอฟซีได้สำเร็จแล้วครับ
ไปถูกทางแล้วด้วยนะครับอุกฤษแต่ลูกนี้ยิงได้มุมดีจริงๆครับบอกว่า โอ้มีโอกาสที่จะลุ้นผลแพ้ชนะกันได้เลยนะครับ ยิงดีมากๆครับทิศทางน้ำหนักมาเป๊ะจริงๆครับดิโอโก้
ยิงเข้าหน้าต่างนี้ก็ยังไงก็ไม่ถึงนะครับ กฤษ โอ้โห ท่าทางและแววตาบอกว่าอ่าครับลุงรัตคืนมา ยิงมาสวยครับนพพลได้ตั้งป้อมเปิดปั่นเข้าเสาแรกยิงลูกนี้โอ้โหซัมเบ้ โฉบเข้ามาแล้วก็บอลข้ามออกไปครับลูกเตะจากประตู อ่าครับสวนขึ้นมาใหม่เอซัมเบ้ยิงลูกนี้โอ้โหล้มตัวตะปบไปได้ครับศิวรักษ์ กลับมาทีหนึ่ง ลุงรัตลุงรัตลุยไปจิ้มลูกนี้เอาเบียดหนีพานุพงศ์ไม่ได้ลุงรัต หนีพานุพงศ์แล้วแต่งเข้าซ้ายยิงลูกนี้โอ้โหจะเล่นเสาแรกครับ ลุงรัตฝากไปให้ยาวครับอากาศโอ้โหโดนฉกอยู่แล้วแล้วไม่ฟาวด้วยDIOGO DIOGO มีเวลาให้เลือกให้คิดด้วยครับแล้วยิงลูกนี้โอ้โหอาจจะใจพลาดไปครับจังหวะนี้เอาครับแต่กลับมาใหญ่มันจะไล่ตรงนี้เอาครับเอซอมเบ้เอซอมเบ้ดักได้ขวามีสองเลยครับอากาศไหลเข้ามาลุงรัตยิงไปติดครับโอ้โหได้เซฟเหมือนกันศิวรักษ์ เอาครับขึ้นมาแล้ว นฤบดินทร์มาที่จักรพันธ์จักรพันธ์แต่งทีหนึ่งจักรพันธ์ยิงเองสองแตกด้วยครับโอ้โหแล้วปล่อยออกไปครับลูกเตะมุมครับจักรพันธ์ ขยับมาเปิดบอลบอมเข้ามาครับตรงนี้โคกตั้งขึ้นไปพรรษาบอลแรงไปครับแม่ แต่แตะยาวไปครับขวดตรงนี้ปลิ้นอีก พรรษาหนุนไว้พรรษายังไม่ยอมครับ จักรพันธ์ซัดยาวขึ้นไปเลยแต่เคลียร์มาเข้าทำสมชัยหาเขายังมีโอกาสอยู่ลาลีใหญ่ไหลมากระชากไปเควินเควินเปิดยัดเข้ามาแล้วยิงเรียบร้อยครับ สี่ประตูต่อสามครับราชบุรี ประตูในนาทีสุดท้าย
ถูกชาร์จจ่อๆเข้าไปเลย ดูครับแตะตรงนี้หนีนฤบดินทร์แล้วก็ปาดเข้ามาโอ้โหนี่น้ำหนักดีครับผ่านตรงกลางมาหมดเลยโดยทั้งเอสซอมเบ้
อ่าครับทุ่มมาสารพงษ์เอสซอมเบ้เตะยาวไปเลยครับกวดทิ้งมาก่อนลุงรัต แล้วจบเกมครับโอ้โห บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับเล่นในไอวายสเตเดียมครับก็แพ้ต่อราชบุรีมิตรผล เอฟซีไปวุดวิดเลยครับสามประตูต่อสี่
โอ้นี่อาจจะเป็นเกมที่ตื่นเต้นที่สุดตั้งแต่ไทยลีกฤดูกาลนี้เปิดฉากมาเลยก็ว่าได้แล้วครับพลิกไปพลิกมาดราม่าเหลือเกินนะครับ